เอา พี่เดี๋ยว
วันนี้เก็บหอยนะครับอายุ2 เดือนนะครับ
แย่งกันทำไมนะ
หอยเชอรี่ เก็บไปใส่ส้มตำ
ไม่เชอมาลิมาลิไม่เชอเออ
จับข้างๆนี่มันตรงข้างใช่ไหม
อ่ะจับไปใส่ตะกร้า
ลง
หอมมันเลือกเอาตัวใหญ่ลูก
ค่ะ
เออยังตรงอยู่
เกาะ
เอาพอแล้วมั้งพอแล้ว
ดื้อ พ่อ
พอแล้วพอแล้ว
นี่
พ่ออะไรมาพ่ออะไรมา
ตัวบักเอฟ
พ่ออะไรมาก่อน
เราต้องหกช่องชมรมหอยชมรมงมหอยครับ
ชมรมงมหอย
ชมรมคนขี้เมา
พอแล้วลูกมีแต่ตัวเล็กๆเลย
มีแต่หอยมางมหอยนะครับวันนี้
หอยอะไรนะหอม
ฮะหอยอะไรมาหมหอย
หอยอะไรนะ
<laughs>
หอยขี้เมา
บ้าหอมมาหา
หอยขี้เมา
ขึ้นไปแม่เอาไปทางบก พอแล้วพอแล้วมันเยอะแล้ว
ออกแล้วเด็ดเอาไปกินแล้ว
พอแล้วฮะ แค่นี้ก็พอกินแล้ว
พอกินแล้ว
นี่เด็ดเอาไปกินได้เลย
ไอ้ที่ลอยๆมันตาย
ไหนแม่
นี่
หอม
ผักตบนี่เหรอ
กินน้ำนี่
ยอดผักตบกินได้
เอ้ยอร่อย
ยาย
กินกับไอ้น้ำพริกปลาร้า
อ๋อ
เอาลิมาจกแล้ว
แตกแล้วลูก
ปลากระป๋อง ปลากระป๋อง
เอาพอแล้วไปหาหุงข้าว
ยายเอาอีกตัวหนึ่งใหญ่มาก
โยนแต่
ไม่รู้
อะไรกบ
ส่วนนี้หอยจูบ
เขียด
เกลียดกำลังออกลูก
อันนี้คือมีอะไรอยู่
ลูกมันไง
ไอ้นี่อะไรอ่ะ
ก็ลูกเห็นไหมเอ็งเห็น
อะไรโดน
พวกหัว
เอ็งเห็นตัวเล็กๆไหมน่ะที่เกาะอยู่ข้างกระมังข้างในนะกันนะลูกหอยงั้นน่ะ
นี่
ลูกหอยเชอรี่ตัวเล็กๆกัน พอกินละ
พอแล้วพอแล้ว
นะครับหอยที่จับวันนี้ กินไปเยอะละ กินทั้งครอบครัวด้วยอันนี้เชอรี่สีทอง ตัวออกจะเหลืองๆนะครับ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่ฮะ เหนียวนุ่มหนึบหอยเลี้ยง ให้กินแต่ผักครับ อร่อย แซ่บ แล้วก็มีปลาช่อนนานะครับ ย่าง กินกับน้ำชา แซ่บแซ่บแซ่บ